พี่นัทเดี๋ยวฟ้าไปทำงานก่อนนะทำงานเสร็จแล้วจะรีบกลับมาหานะจ๊ะพี่
จ้าฟ้า เดี๋ยวพี่ทำงานเสร็จเนี่ย พี่จะรีบกลับเหมือนกัน เย็นๆเจอกันนะฟ้า
จ้ะพี่ ไปแล้วนะ
นี่นัท เมียแกไปทำงานแต่งตัวสวยไปหรือเปล่าวะ
สวยแบบนี้ ที่ฉันชอบ
ถ้าจะบ้าไอ้นี่ นัท มานี่หน่อยสิลูก
แม่มีอะไรเหรอครับ
นัทนั่งก่อนสิลูกแม่มีอะไรจะคุยด้วย
มีอะไรเหรอครับแม่
ก็เรื่องเมียแกนั่นไง ช่วงนี้นะแม่เห็นเมียแกแต่งตัวสวยออกจากบ้านผิดปกติทุกวันเลยนะ อะไรแค่ไปทำงาน ต้องแต่งตัวสวยขนาดนั้นเลยเหรอ แม่ว่ามันผิดปกตินะลูก
ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ แม่อย่าคิดมากเลยนะครับ
จะไม่ให้แม่คิดมากได้ไงนัท
โห นี่มันสายแล้วนะครับแม่ ผมไปก่อนนะครับ
นัท
ทุนประกันอุบัติเหตุก็จะอยู่ที่ทุนละ 100,000 กับ 300,000 ค่ะ ค่ารักษาพยาบาลครั้งละ 10,000 ต่อครั้ง หรือว่าค่ารักษาพยาบาลครั้งละ 30,000 ต่อครั้ง เบี้ยจะอยู่ที่ถ้าทุน 100,000 เบี้ยจะอยู่ที่เดือนละ 1,000 กว่าบาท แต่ถ้าทุน 300,000 เบี้ยก็จะอยู่ที่
ฮัลโหลนัทเหรอลูก วันนี้กลับบ้านเร็วๆหน่อยนะแม่มีอะไรจะเล่าให้ฟัง นัท แกรู้หรือเปล่าว่าวันนี้แม่ไปเจออะไรมา
เจออะไรครับแม่ แล้ว ทำไมแม่ต้องให้ผมรีบกลับมาขนาดนี้ด้วยครับ
แม่ก็ไปเจอนางฟ้าเมียของแกไง แม่เห็นมันนั่งคุยกับผู้ชาย หยอกล้อสนุกสนานดูมีความสุขมากเลยนะลูก แม่ว่ามันต้องมีชู้แน่ๆเลยนะนัท ถึงว่าสิ แต่งตัวสวยไปทำงานทุกวันเลย
แม่ครับไอ้เรื่องที่แม่บอกผมมาทั้งหมดเนี่ย ฟ้าก็โทรมาหาผมแล้ววันนี้นะครับแม่
หืม ก็แม่ไม่ชอบมันไง แม่ไม่อยากได้มันมาเป็นลูกสะใภ้ ไม่อยากให้นัดเลิกกับมัน
แม่ครับ ไอ้คนที่แม่พูดถึงเนี่ย นี่มันเมียผมนะครับ ต่อให้แม่จะพูดยังไงเนี่ย ผมก็ไม่มีวันเลิกกับเมียผม ผมรักเมียผมครับแม่
นัด นัด คอยดูนะ ฉันจะทำให้แกเลิกกับเมียแกให้ได้
แม่คะ แม่มีอะไรด่วนหรือเปล่าคะถึงโทรเรียกหนูให้มาหา
ถ้าฉันไม่มีอะไรฉันจะเรียกแกมาคุยด้วยทำไม
งั้นแม่มีอะไรก็รีบพูดมาเลยค่ะหนูต้องรีบไปพบลูกค้า
ทำไมเหรอ ลูกค้าของแกมันสำคัญกว่าฉันมากงั้นเหรอ
เปล่านะคะแม่หนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ
แกจะหมายความว่ายังไงหรือแกคิดยังไงฉันไม่สนใจหรอก เรื่องที่ฉันจะมาคุยกับแกวันนี้ก็คือ ฉันอยากให้แกเลิกกับลูกชายฉัน
ทำไมล่ะคะ
ฉันไม่ชอบแก ฉันอยากให้ลูกชายฉันได้เมียที่ดีกว่าแก แกจะให้ฉันทำไงฮะแกถึงจะเลิกกับลูกชายฉันอะ
แม่คะคือหนูจะต้องรีบไปพบลูกค้าค่ะไว้เราค่อยคุยกันนะคะ
เรื่องที่ฉันจะมาคุยกับแกวันนี้ก็คือ ฉันอยากให้แกเลิกกับลูกชายฉัน
ทำไมล่ะคะ
ฉันไม่ชอบแก ฉันอยากให้ลูกชายฉันได้เมียที่ดีกว่าแก แกจะให้ฉันทำไงฮะแกถึงจะเลิกกับลูกชายฉันอะ
วันนี้ฟ้าเป็นอะไรหรือเปล่าฟ้า ทำไมดูเครียดๆจังเลยอะ ฟ้าไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะพี่นัท
ไม่จริงอ่ะ พี่ว่าฟ้าต้องมีอะไรแน่ๆ หรือว่า แม่คุยอะไรกับฟ้าหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ แม่จะมาพูดอะไรกับฟ้าล่ะ ไปเข้าบ้านดีกว่าฟ้าหิวข้าวแล้ว
ไปฟ้า หืม
สวัสดีค่ะ ขอโทษที่มาสายนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
เชิญค่ะ
อีนางฟ้า
แม่ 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 แม่อย่าเป็นอะไรนะแม่ พี่รีบโทรเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อยแล้ว
ได้
แม่
สถานีตำรวจนะครับตามรถพยาบาลให้หน่อยครับผม
แม่ แม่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 อย่าเป็นอะไรนะแม่ แม่ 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 แม่แม่แม่
อ่ะพี่นัท
พี่ขอบใจมากนะฟ้า ที่ฟ้าอุตส่าห์เสียสละลาออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่ของพี่อะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้แม่ของพี่ก็ไม่เคยรัก แล้วก็ไม่เคยยอมรับในตัวฟ้าเลยอะ ขอบใจมากจริงๆนะฟ้า
พี่จะมาขอบใจฟ้าทำไม ที่ฟ้าทำก็เพราะว่าฟ้ารักแม่ ถึงที่ผ่านมาแม่จะพูดจาไม่ดีกับฟ้ายังไงแต่ฟ้าก็ไม่เคยโกรธแม่เลยนะ ถึงแม่จะไม่ใช่แม่ของฟ้า แต่ฟ้าก็รัก เพราะว่าแม่เป็นแม่ของพี่ไง
ขอบใจมากจริงๆนะฟ้า
ฟ้า แม่ขอโทษ ที่แม่เคยคิดไม่ดีกับฟ้า แต่ตอนนี้ แม่รู้แล้ว ว่าใคร ควรจะเป็นสะใภ้ของแม่ แม่ขอโทษนะลูก